Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ICST I can speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียงภาษาตุรกี 3 คำนะคะ และเรามาดูความหมายว่า 3 คำนี้นะคะ เหมือนกัน ความหมายเหมือนกัน หรือว่าความหมายต่างกันยังไงนะคะ Hazır mısınız? ทุกๆคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ aile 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 แปลว่าครอบครัวนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ family ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ aile aile ต่อมาคำที่สองนะคะ öğle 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 ตัว o นะคะ ที่มีจุดเราจะออกเสียงเป็น e öğle แปลว่าดังนั้นนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ so คำที่สามนะคะ öğle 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 แปลว่ากลางวันนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ noon คราวนี้เรามาดูนะคะ ตัว e ที่มีจุด2ตัวนะคะ ก็จะออกเสียงเป็น e ส่วน g นะคะ ที่มีหมวกหงายขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่า yumuşak g ตัวนี้นะคะ เราไม่ออกเสียงนะคะ แต่ว่าทำให้เสียงมันยาวขึ้นนะคะ ทำให้เสียงข้างหน้ายาวขึ้นนะคะ ก็เป็น öğle öğle ไม่ใช่ öle นะคะ öğle แปลว่ากลางวันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ช่วงฝึกแรกๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันเฮ้ย เสียงมันคล้ายกันนี่ มันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอเราฝึกไปสักพักนะคะ เราจะแยกได้นะคะว่า อ๋อ คำนี้เป็นคำนี้นะ และส่วนคำนี้ออกเสียงแบบนี้นะคะ ยังไงจิมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มฝึกภาษาตุรกีนะคะ ยังไงก็สู้กันต่อไป ฝึกกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาตุรกีกับช่อง ICST กับ Zim นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนรู้ภาษาตุรกีแบบจริงจัง ตั้งแต่พื้นฐานเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ระดับ A1 ก็สามารถที่จะส่งข้อความไปข้างใต้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Hoşça kal บ๊ายบายค่ะทุกคน